ขอบคุณพี่บิวนะคะ มากินอีเปียเป็นเพื่อนนะคะ ตอนนี้ก็หน้าผากครบสามเดือนแล้วนะคะ
มงเหม่งมาก
<laughs> โหนกมาก หน้าผากสวยมากวันนี้บิวหันข้างให้หน่อย เออ ถอดแว่นหน่อยดิแม่ อ่ะสวยสวย <laughs> กอหนกคิ้วไม่เทสฝอแล้วนะ ล่าสุดจะทำทางหน้าแล้วนะ
ล่าสุดเดี๋ยวมีโปรแกรมต่อนะคะทำขมับแล้วก็กอโหนกแก้มนะคะเจาะคางแล้วก็
คิ้วโหนกแก้ม ตัดกราม
นะคะทำหมดเลย
มีลายยืดคางแล้วก็อะไรนะเอาสารคางออก
แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนร่างใหม่ อ่า
<laughs> แม่ <coughs> ทำทางหน้าเหรอสรุป
ใช่ทำทั้งหน้าเลยค่ะ
งงมาก
เบื่อหน้าเก่าแล้วค่ะ
<laughs> เริ่มเลยนะคะ สองคนสี่อยากเบาๆนะคะ
งงมาก
<laughs> เริ่มเลยนะคะ สองคนสี่อยากเบาๆนะคะ
งงมาก
<laughs>